กลางแดดระอุที่ชายแดน ชาวกัมพูชาหลายสิบคน บุกเข้ามารื้อลวดหนาม และที่น่าตกใจที่สุดคือเสียงตะโกนกึกก้องจากพระสงฆ์ที่ท้าทายทหารไทย นี่คือภาพจริง เสียงจริงที่คุณจะไม่ได้ยินจากที่ไหน พี่น้องชาวไทยครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินข่าวความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชามาบ้าง แต่เคยสงสัยไหมครับว่า อะไรคือจุดแตกหัก อะไรที่ทำให้สถานการณ์มันลุกลามบานปลาย จากเรื่องเล็กๆ น้อยๆ จนกลายเป็นประเด็นระดับชาติที่น่าจับตามอง วันนี้เราจะไม่ได้มาดูแค่ข่าวผิวเผิน แต่เราจะเจาะลึกลงไปในคลิปเสียงสุดฉาว ที่ชาวกัมพูชาด่าหน้าด่าทหารไทย คลิปที่จะเผยความจริงที่คุณอาจไม่เคยได้ยินจากสื่อกระแสหลัก และมันจะทำให้คุณตั้งคำถามว่า เกิดอะไรขึ้นกันแน่ที่ชายแดนของเรา เรื่องทั้งหมดนี้เริ่มที่หนองหญ้าแก้ว จังหวัดสระแก้ว พื้นที่ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่เปราะบางมาโดยตลอด แต่จุดเริ่มต้นของความเดือดครั้งล่าสุด มันเกิดขึ้นเมื่อชาวกัมพูชาจำนวนหนึ่ง เคลื่อนตัวเข้ามาในพื้นที่ที่ฝ่ายไทยเราดูแลอยู่ แล้วไม่ใช่แค่เข้ามาเฉยๆนะครับ แต่พวกเขาบุกเข้ามาเพื่อรื้อถอนแนวลวดหนามที่ทหารไทยเราขึงไว้ เพื่อแสดงแนวเขต และป้องกันการรุกล้ำตามปกติ ลองนึกภาพตามนะครับ ท่ามกลางแดดเปรี้ยงๆฝุ่นดินตลบอบอวน กลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง บุกเข้ามาในเขตที่เราดูแล แล้วลงมือทำลายทรัพย์สิน ซึ่งก็คือลวดหนามที่กั้นเขตแดนเอาไว้ มันไม่ใช่การทำลายข้าวของ แต่มันคือการท้าทายอำนาจอธิปไตยของประเทศไทยอย่างซึ่งซึ่งหน้า เจ้าหน้าที่ทหารพรานของเราที่ประจำการอยู่ตรงนั้น ก็ได้เข้าไปเจรจาครับ พยายามพูดคุยด้วยเหตุผล พยายามจะยับยั้งอย่างสันติวิธี แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคืออะไรทราบไหมครับ ไม่ใช่การพูดคุย แต่เป็นการขว้างปาสิ่งของเข้าใส่ทำก้อนหิน ขวดน้ำ อะไรที่หยิบฉวยได้ก็ปาเข้ามา สถานการณ์จากแค่การละเมิดอำนาจอธิปไตยเล็กๆ น้อยๆ มันกำลังจะกลายเป็นชนวนความตึงเครียดครั้งใหญ่ขึ้นมาทันที แล้วจุดที่ทำให้เรื่องนี้มันพีคขึ้นไปอีก มันไม่ใช่แค่ภาพที่เห็นครับ แต่มันคือเสียงที่ได้ยิน ในคลิปเหตุการณ์ที่เราได้เห็นกัน มันมีเสียงที่สะท้อนความรู้สึกบางอย่างออกมาอย่างชัดเจน เสียงที่ว่านี้มาจากฝั่งชาวกัมพูชาที่ตะโกนด่าทอทหารไทยของเราด้วยถ้อยคำที่หยาบคายและก้าวร้าวอย่างที่สุด ผมคงไม่สามารถเอาคำพูดเหล่านั้นมาพูดออกอากาศแบบคำต่อคำได้นะครับ แต่น้ำเสียงและเนื้อหาของมัน มันเต็มไปด้วยการยั่วยุ การท้าทาย และการแสดงออกถึงความไม่เกรงกลัวใด ๆ ทั้งสิ้น ที่น่าตกใจและน่าสลดใจยิ่งกว่านั้น คือในกลุ่มผู้ตะโกนเหล่านั้น มีบุคคลที่แต่งกายคล้ายพระสงฆ์รวมอยู่ด้วย เสียงของชายที่ห่มผ้าเหลือง ตะโกนท้าทายทหารไทย ด้วยแววตาและน้ำเสียงที่ไม่ใช่กิจของสงฆ์เลยแม้แต่น้อย มันเป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นถึงความเหิมหนักอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามว่า นี่คือการกระทำของชาวบ้านที่โกรธแค้นจริง ๆ หรือมันมีอะไรที่ลึกกว่านั้น มีใครอยู่เบื้องหลังการปลุกปั่นให้เกิดความเกลียดชังนี้หรือเปล่า เพราะการกระทำแบบนี้มันไม่ใช่การแสดงออกของคนที่ไม่พอใจตามปกติ แต่มันเหมือนการจัดฉาก เป็นการแสดงที่ถูกกำกับมาเพื่อเป้าหมายบางอย่าง นั่นก็คือการยั่วยุให้ทหารไทยของเราโตบะแตก ลองคิดดูสิครับ ถ้าทหารเราทนไม่ไหว แล้วตอบโต้กลับด้วยความรุนแรงอะไรจะเกิดขึ้น ภาพที่ออกไปสู่สายตาชาวโลก จะกลายเป็นภาพทหารไทยทำร้ายประชาชน และพระสงฆ์ของกัมพูชาทันที ฝ่ายไทยเราจะตกเป็นจำเลยของสังคมโลกในชั่วข้ามคืน นี่แหละครับ คือกับดักที่พวกเขาวางเอาไว้ เสียงด่าทอเหล่านั้นมันไม่ใช่คำพูด แต่มันคืออาวุธทางจิตวิทยาที่ถูกส่งมาเพื่อทดสอบความอดทนของพวกเรา แล้วฝ่ายไทยเราทำยังไง นี่คือส่วนที่น่าชื่นชม และต้องยกย่องเจ้าหน้าที่ของเราครับ สิ่งที่เราเห็นคือท่าทีจากเบาไปหาหนักที่เป็นไปตามหลักสากลทุกประการ เริ่มจากการเจรจา การพูดคุย การตักเตือน เมื่อไม่ได้ผลก็ใช้เพียงโล่ในการป้องกันตัวเองจากการถูกขว้างปา ทหารไทยของเรายืนนิ่ง ตั้งแถวอย่างสงบใช้ความอดทนอดกลั้นขั้นสูงสุด เพื่อควบคุมสถานการณ์ไม่ให้มันบานปลายไปมากกว่านี้ หลายคนอาจจะถามว่าทำไมเราไม่ตอบโต้ให้หนักๆไปเลยทำไมเราต้องยอมคำตอบก็คือ เราเรียนรู้จากบทเรียนในอดีตครับ ประวัติศาสตร์ความขัดแย้งชายแดน โดยเฉพาะเหตุการณ์เขาพระวิหาร มันสอนให้เรารู้ว่า ความรุนแรงไม่เคยให้อะไร มีแต่จะสร้างความสูญเสียให้กับทั้งสองฝ่าย การตอบโต้ด้วยความรุนแรง คือการเดินเข้าสู่เกมที่ฝ่ายตรงข้ามวางเอาไว้ ดังนั้น การนิ่ง การใช้สติ และการปฏิบัติตามกฎกติกาอย่างเคร่งครัด คือการตอบโต้ที่ดีที่สุดในสถานการณ์แบบนั้น มันคือการแสดงให้โลกเห็นว่า ใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายยั่วยุ และใครกันแน่ที่พยายามรักษาสันติภาพ แต่ความอดทนของคนมันก็มีขีดจำกัดใช่ไหมครับ จุดเดือดสูงสุดของเหตุการณ์นี้ มันคือวินาทีที่ความอดทนของฝ่ายไทย ถูกทดสอบจนเกือบจะถึงขีดสุด เสียงตะโกนด่าทอที่ดังขึ้นเรื่อยๆ การขว้างปาสิ่งของที่หนักข้อขึ้นทุกขณะ และการรุกล้ำเข้ามาใกล้แนวป้องกันของทหารไทยมากขึ้น มันสร้างบรรยากาศที่ตึงเครียดเหมือนเส้นด้ายที่กำลังจะขาดผึง มีช่วงหนึ่งในคลิปที่เราจะเห็นนายทหารไทยท่านหนึ่ง ตะโกนตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและเด็ดขาด มันไม่ใช่การด่ากลับนะครับ แต่มันคือการประกาศจุดยืนที่ชัดเจน ว่านี่คือแผ่นดินไทย และเราจะไม่ยอมให้ใครมารุกล้ำอธิปไตยของเราได้อีกต่อไป เสียงตะโกนกึกก้องนั้น มันเกือบจะเปลี่ยนสถานการณ์จากการเผชิญหน้าไปสู่ความรุนแรงอยู่แล้ว มันคือเสียงที่บอกว่าความอดทนของเรากำลังจะหมดลงแล้วนะ วินาทีนั้นเองครับ ที่เผยให้เห็นเบื้องลึกของชนวนเหตุที่ซ่อนอยู่ การกระทำของฝั่งกัมพูชามันไม่ใช่แค่ความขัดแย้งเรื่องที่ดินทำกินของชาวบ้าน แต่มันมีนัยยะทางการเมืองซ่อนอยู่ มันคือความพยายามสร้างลัทธิคลั่งชาติแบบผิดๆ โดยใช้เรื่องเขตแดนเป็นเครื่องมือในการปลุกระดมคนของตัวเอง เป็นการสร้างศัตรูร่วมกันเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายในประเทศของเขาเอง การที่แม้กระทั่งพระสงฆ์ออกมาร่วมวงด้วย มันยิ่งตอกย้ำว่านี่คือขบวนการที่มีการวางแผนมาเป็นอย่างดี ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ สุดท้ายแล้วสถานการณ์ในวันนั้นคลี่คลายลงได้ ด้วยความเป็นมืออาชีพ และความอดทนของทหารไทยที่ไม่หลงกลไปกับเกมยั่วยุ แต่สิ่งที่ทิ้งไว้คือบทเรียนราคาแพง และคำถามที่น่าขบคิดครับ เหตุการณ์ที่หนองหญ้าแก้ว มันสอนให้เรารู้ว่าสันติภาพตามแนวชายแดนมันเปราะบางแค่ไหน การจัดการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะกับประเทศที่มีประวัติศาสตร์ร่วมกันมายาวนาน มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง การรักษาอธิปไตยมันไม่ใช่แค่การใช้กำลังทหารเข้าสู้รบ แต่มันคือการใช้สติปัญญา ความอดทน และการดำเนินนโยบายทางการทูตอย่างชาญฉลาด สิ่งที่ทหารไทยเราทำในวันนั้น คือการปกป้องอธิปไตย โดยไม่ทำให้ประเทศของเราต้องเสียเกียรติภูมิบนเวทีโลก และมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้พวกเราคนไทยทุกคนได้ขบคิดกันต่อว่า ท่ามกลางความขัดแย้งที่ถูกปลุกปั่นขึ้นมา อะไรคือเส้นบางๆ ที่กั้นระหว่างสันติภาพและความขัดแย้งที่เราไม่อยากให้เกิดเลย ถ้าชอบเนื้อหาการสรุปข่าวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย สวัสดีครับ